เนื้อกับต <im Narr ate> <Matthew> ับครัเปกลางผกลางเนื้อกับตับครับเปกกางองกลางพมีสอจอเพราะผมมีสองจอเปกลางกางครับ